สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับช่องรุ่งทิพย์ชาแนลนะคะ อันนี้นักเรียนกำลังเรียนจีบผ้านะคะ อันนี้ลายอะไรคะ อันนี้ลายอะไร
ลายตะไคร้ประยุกต์แล้ววะ
อ๋อ ลายตาข่ายประยุกต์นะคะ อันนี้นะ
จะประยุกต์แนวไหนเรายังมูถุยๆอยู่
<laughs> เดี๋ยวไปดูลายอื่นดีกว่านะคะ เออ ไปดูลายอื่นเนาะ นักเรียนก็ตั้งใจทำมากเลยนะคะ สวยงามเนาะ แต่ละลายแต่ละลายเนาะ อันนี้ลายอะไรคะ
ตะไคร้
ตาข่ายอะไรคะ
ร้านแห
<laughs> แต่ละแต่ละโต๊ะ อันนั้นสีฟ้าตะกี้เขาบอกว่าตาข่ายประยุกต์เนาะ อันนี้แต่ละลายเนาะ สวยมากๆเลยนะคะ ก็จะสำเร็จกันแล้วเนาะนักเรียนนะคะ
ได้อยู่ห่างบ่หูเพศ
เจเจอันนี้ลายอะไรคะเจ๊พอง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
อาจารย์คะนี่เรียกลายอะไรคะนี่ ลายตะข่ายค่ะ
ไปทางใดมีแต่ตาข่ายดิ
วันนี้คือทำตาข่ายหมด
อันหนึ่งก็เล้าเป็ดอันหนึ่งก็เล้าไก่
อ๋อ
ใช่
อืมของของคุณเสร็จแล้วเหรอ
แม่เสร็จแล้ว
เอ้า
เด้อเด้อคุณพี่ได้เลย
ก็ว่าให้เศร้าเห็ดเนาะว่าผู้ใดบ่มีผัว
ฮะโอ้ยปานันเต
โอ้ยตายตายตายกำลังเล็กหน่อยนักเรียน
แปดปียังหาบอลได้อยู่
อ๋อ
ของเจ้าแปดปีมันหน่อยได้พี่ เป็นยังไงหายากแค่ผัวนี่แม่
สวยงาม
แปดปีหากันได้
ปาดเหรอ
ของเจ้าแปดปีมันหน่อย
อันนี้นะคะสวยสวยสวย
ได้ เอาจังสีซักกับกันไปสิผัวบ่ต้องมา
มีแต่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 สวยสวยเลย
เอาคนบ่มีผัวมีจักคนอันนี้เอาถามแน่บัดนี้
อันนี้คุณพี่ลอยเราลายไหนคะคุณพี่ลอย
อันนี้ลายหัวใจโอ้อันนี้แม่นรูปหัวใจ
เขาทำงานในค่ายเด็กเขาโทรมามาแล้วเขาโทรเขามารับสายด้วยเขาไปขายทาน
อุ้ยอันนี้ อ๋ออันนี้ห้าเลยนะอันนี้ห้าก็จะเสียหกเหรออ๋ออันนี้หกเสียเวลาเยอะกว่าเพื่อนเพราะว่าจุ่มหกนะคะไม่ใช่จุ่มสามหน้านี้นะ
หกหกค่ะ
จุ่มเยอะ
อ่าอันนี้ลายนี้จุ่มเยอะมากเลยนะจุ่มหกไม่ได้จุ่มสาม
อันนี้ถ่ายเล็บใช่ไหมนี่
อืม
ลายแล้วมันเคลียร์ตื่น เออลายเกียร์ตื่นเป็นจังสี
<laughs>
ลายเกียร์ตื่น
เอ้ยถ้าถ้าไอ้นี่ก็คล้ายๆหมอนนี่แหละเนาะเวลาเอาเข็มเย็บเนาะเหมือนหมอนเลยแต่ว่าอันนี้เราใช้เข็มหกเนาะเพราะว่าเราสิบห้าคุณเธอคุณเธอไปหาเก็บเห็ดไม่เรียกฉันเลยนะเห็ดข้าวไข่เธอน่ะเออทำงานนี่ก็คิดว่าแต่เห็ดมาดูนะคะดูนะคะนี่โอ้โหแต่ละลายสะออนบอจ้านักเรียนของเราก็ตั้งใจกันมากเลยนะคะอันนี้นะ
ว่าเราคนผ่าแต่ มันเลยเป็นอีแบบนั้น
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้สี่อันนี้สี่จุ่มเนาะ อันนี้สี่จุ่ม
ใช่อันนี้สี่จุ้ม
อันนี้สี่จุ่มนะคะ เออ
จะยอมไม่
เออ ทีนี้จีบผ้าเสร็จแล้วใช่ไหมไปดูดอกไม้ของเราดีกว่านะคะอ่าเราทำดอกไม้เสร็จแล้วนะคะเราทำดอกไม้เสร็จแล้วนะคะแอบนี่พามารับชมนะคะ ค่อยๆชมไปเนาะเพราะว่า อันนี้ก็ฝีมือฝีมือพวกเราเองนะคะนักเรียนนะ นักเรียนโข่งเนาะแต่ว่าเราก็ทำ ด้วยหัวใจนะคะ แล้วก็พามาชมข้างบนอีกนะคะ อ่าข้างบนแปลว่าเขาก็จะแบ่งเนาะว่าให้ให้คนนั้นทำอันนี้ให้คนนี้ทำอันนั้นนะคะเพราะว่า เราจะจบแล้วเราจะจบแล้วนะคะก็ จัดดอกไม้เลยเนาะเพราะว่า จัดวันนี้เลยนะคะ จัดดอกไม้เพื่อที่จะ รับใบประกาศพรุ่งนี้นะคะเออ ก็จะ นี่แหละ ถึงจะเล็กๆน้อยๆเนาะ แต่ก็ภูมิใจนะคะเราก็ว่าสวยของเรานั่นแหละเนาะคนอื่นอาจจะว่าไม่สวยแต่เราว่าสวยนะเพราะว่าเราก็ตั้งใจ ตั้งใจกันสุดๆเลยนะคะทุกคนเนาะนี่ นะคะดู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 ความตั้งใจของนักเรียนเรานะคะนักเรียนกับอาจารย์เราก็พา เราทำนะคะ อ่าเพราะว่าเราก็จะจบแล้วเนาะก็พรุ่งนี้ก็ รับไปประกาศนะคะรุ่งทิพย์ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ